สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาแนะนำเครื่องผลิตบับเบิลกันกระแทก Savedair รุ่น D หกสิบ X ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจแพคเกจิ้งที่ต้องการประหยัดเวลาและลดต้นทุน รุ่น Savedair D หกสิบ X มีกำลังสูงถึง สามร้อย วัตต์ มีความเสถียรสามารถผลิตได้ต่อเนื่อง สามารถผลิตบับเบิลเม็ดขนาดใหญ่ที่ทนทาน เหมาะสำหรับสินค้าหนักหรือแตกหักง่าย เช่น แก้วน้ำ ขวดไวน์ อีกทั้งเครื่องนี้ยังสามารถผลิตได้ด้วยความเร็วถึง สิบสอง เมตรต่อนาที ทำให้การผลิตบับเบิลและถุงลมกันกระแทกรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการแพ็คสินค้าและลดจำนวนฟิล์มหรือบับเบิลได้มากทีเดียว สำหรับการใช้งานเป็นระบบ ทรี in วัน ช่วยให้ปรับตั้งค่าได้ง่ายทั้งความเร็วการผลิต ปริมาณลม และอุณหภูมิ เหมาะกับการใช้งานต่อเนื่องหรือบรรจุผลิตภัณฑ์จำนวนมาก เช่น การแพ็คสินค้าจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย กล่องในเวลาอันสั้น ฟิล์มบับเบิลของ Savedair ยังออกแบบให้มีรอยปะที่สามารถฉีกง่ายในทุกระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร โดยไม่ต้องใช้เครื่องตัดเช่นคัตเตอร์ เพิ่มความสะดวกไปอีกขั้น นอกจากนี้ยังสามารถรองรับฟิล์มบับเบิลได้หลากหลายแบบ ทั้งชนิดไนลอน ฟิล์มชนิดเหนียว เหมาะสำหรับสินค้าหนัก และชนิด เอช ดี พี อี สำหรับสินค้าน้ำหนักเบา เช่น อุปกรณ์เครื่องเขียน Savedair เครื่องผลิตบับเบิลที่คุ้มค่าที่สุด